เทสผมGAz0K นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการทำทีมตีบอสกันนะครับผมจะช่วยทุกคนเนี่ยสามารถทำทีมตีบอสแล้วก็มีโอกาสชนะได้ง่ายมากขึ้นนะครับถึงแม้ตัวละครเราจะ stat ไม่ดีก็มีโอกาสที่จะสู้บอสในระดับที่ตัวเองไหวได้นั่นเองนะครับในคลิปนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ว่าได้ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาหลักก็คือเรื่องของการทำทีมตีบอสนะครับผมเกมนี้เนี่ยมีอัปเดตเข้ามาประมาณ 2-3 อย่างเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับอัปเดตแรกก็คือเรื่องของการ์ดแพ็คนะครับซึ่งการ์ดแพ็คเนี่ยมันจะอยู่ตรงล็อบบี้เลยนะครับผมซูมออกกว้างๆก็จะมีขึ้นฟอนต์ขึ้นเลยนะครับผมว่าการ์ดแพ็คอยู่ตรงนี้นะพอเรามาคุยกับมันนะครับผมมันจะให้เราเนี่ยเลือกการ์ดแพ็คที่เราต้องการที่จะใช้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันจะมีแค่มังฮวาแพ็คนะครับผมโดยใช้เงื่อนไขก็คือเราต้อง roll เนี่ยหรือว่าหมุนเนี่ยให้ถึง 100,000 roll ก่อนถึงสามารถที่จะมาใช้มังฮวาแพ็คได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวมังฮวาแพ็คนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนแพ็คที่เราเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมแต่มันจะเป็นการเพิ่มการ์ดที่เกี่ยวกับ ในมังฮวาเข้าไปในแพ็คปกตินะครับยกตัวอย่างเช่นแพ็คปกติเนี่ย มี100ใบนะครับผมพอเราเลือกเป็นมังฮวาแพ็คเนี่ยมันจะกลายเป็น150ใบก็คือ50ใบเนี่ยจะเป็นของมังฮวาแต่ว่าอันเก่าก็ยังอยู่นั่นเองนะครับผมเอาง่ายๆก็คือเราสามารถเปิดได้ตัวละครที่ เกี่ยวกับมังฮวาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องการ์ดแพ็คแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของ บอส potion นะครับซึ่งในแต่ละ portal หรือว่าแต่ละประตูนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วปกติเนี่ยมันจะมีแค่บอสที่เราต้องสู้นะครับเพื่อปลดportal ต่อไปแล้วก็ปลดระบบเกมเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีบอสเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมเป็น บอสที่เรา เป็นบอสที่เราเวลาเราสู้เนี่ยมันจะได้เรื่องของ potion มานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูนะ เนี่ยเป็นบอสที่เวลาเราสู้แล้วก็เวลาเราชนะมันได้นะครับมันจะมีเหมือนกับว่าเป็น cooldown ขึ้นแล้วก็ให้ potion กับเรานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่พอผ่านนะครับผม ตรงหัวบอสเนี่ยจะขึ้นว่า cooldown 1,200 วิหรือประมาณ20นาทีนะครับแล้วก็เราได้เรื่องของ potion มานั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้ potion มากขึ้นในเกมนี้นะครับนอกจากการ ไต่100ชั้นแล้วก็เก็บตาม map นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เพิ่ม luck ในช่วงเวลาที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร biome เป็นแบบว่าฤดูนะครับผมเวลาแบบว่าซ้ายล่างเนี่ยขึ้นเป็นฤดูหนาวฤดูฝนฤดูแบบว่ากาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี การคูณ luck base หรือว่าคูณ luck พื้นฐานให้ด้วยนะครับมีโอกาสได้ของดีเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มาพูดถึง เนื้อหาหลักในคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือวิธีการสู้บอสนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีเนี้ยมันอาจจะช่วยเพื่อนๆได้แบบ50% ไม่ถึง 100% ก็คือ มันอยู่ที่ว่าในทีมเรานะครับผมใน deck เราเนี่ยมีตัวละครที่มันไหวหรือเปล่านะครับมันเป็นแค่วิธีที่แบบว่ามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในการที่แบบว่าช่วยให้ผ่านเฉยๆนะครับ ซึ่งวิธีนั้นก็คือเป็นการใช้ตัวละครนะครับผมที่มี debuff หรือว่ามีติดสถานะกับบอสนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่างนะหลักๆก็คือเวลาเราไปลง rank อะไรเงี้ยเราจะเจอคนใช่ไหมครับซึ่งคนเนี่ยเขาก็จะจัด deck defense หรือว่า deck ที่มันสู้กับเราเนี่ยเป็น4ตัวนะครับผม4ใบนะครับแล้วก็100ชั้นตรง Heaven Arena เนี่ยแล้วก็ Infinity เนี่ยมันก็จะเป็น <coughs> มอนที่แบบว่ามีตัวละครครบ4ตัวใน1 deck นะครับแต่ว่าพวกบอสเนี่ยจะเป็นตัวละครเดียวนะครับผมตัวละครเดียวเพียวๆเลยแต่ว่ามันจะมีเรื่องของ skill ที่ค่อนข้างโกงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราก็จัด deck นะครับผมโดยการใส่ การ์ดหรือว่าตัวละครที่มันมี skill เกี่ยวกับเป็น skill แบบว่าติดสถานะนะครับเช่นนาสึอันเนี่ยมันติดสถานะ burn นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยถ้าเอาไปใช้ในการสู้บอสนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคอยู่นั่นก็คือนี่นะครับพระเอกเรื่อง Fire Force นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ2ตัวนี้แหละครับผมมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยแล้วหาไม่ยากด้วยนะครับ1ใน 200,000 กับ1ใน 80,000 มันก็ถ้าเราเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็น่าจะมีแล้วนะครับผมมันก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเอามาเพื่อแบบว่า burn มันเฉยๆนะครับ ไอ้2การ์ดแรกเนี่ยเป็นการ์ดสถานะแล้วก็อีก2ใบสุดท้ายอีก2ใบเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็น stat เยอะนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาจัด deck ดูนะครับผมเรามาจัดทีมดูนะครับว่าเราเนี่ยสู้กับ Doflamingo ที่ใช้ตัวละครต่ำกว่า1ใน 5M เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับโดยวิธีของผมนะครับก็ผมจะใส่นัตสึไปตัวแรกนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นพระเอก Fire Force นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวที่แบบว่าต่ำกว่า 5M ก็คือ ตัวนี้แล้วกันนะครับผมนี่อลาดินนะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยผมคิดว่าจะใส่เป็นเพิ่ม damage ในทีมเรานะครับผมเป็นอันนี้แล้วกันนะ Boost Damage of your party 10% นะครับผมอ่ะ แต่เราลองมาสู้ดูนะครับผมว่าเราเนี่ยไหวกับ Doflamingo หรือเปล่านะที่มันแบบว่า มี1ใน 50M นะครับ เห็นไหมมันจะ burn ค่อนข้างแรงมากนะครับผม เราก็ตีดูนะเห็นไหมมันจะ burn แบบค่อนข้างแรงอันนี้คือ 30% ออกนะครับผมถือว่า แบบได้ใช้งานเห็นไหมครับคือใช้แค่แบบว่า3ตัวก็พอนะครับผมแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยเอาเป็นเพิ่ม damage นะครับจริงๆตัวเพิ่ม damage เนี่ยมันก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่หาได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับ Lelouch ใช่ไหมเขาเรียกกันนี่นะครับเพิ่ม damage ปาร์ตี้ 20% นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำการทำทีมตีบอสนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะครับผมว่าวิธีนี้เนี่ยมันไม่สามารถแบบว่าช่วยทุกคนได้แบบ 100% นะครับผมถ้าหากทุกคนเนี่ยแบบว่ามีการ์ดที่มัน stat ไม่ดีจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ดวงส่วนหนึ่งเพื่อสุ่มหาการ์ดที่มัน stat ดีๆนะครับ damage สูง HP สูงอะไรอย่างงี้นะครับผมวิธีนี้เนี่ยแค่แบบว่า ช่วยในเรื่องของแบบว่าทำให้สู้ได้แบบมีโอกาสได้มากขึ้นเช่นบางคนเนี่ยสู้บอสใช่ไหมแล้วแบบว่าเหลือสัก 20% 10% อะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้ในส่วนนั้นแต่ว่าถ้าแบบว่า ค่าแบบว่าค่าความโหดค่า stat มันห่างกันเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยนะครับผมเราก็ต้องไปนั่งสุ่มนั่งหาที่มันดีกว่าเดิมแล้วก็ค่อยมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นแค่แบบว่าวิธีที่ช่วยเฉยๆไม่ได้การันตีว่าผ่านนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่การจัด deck จัดทีมของเรานะครับผมว่าเราเนี่ยสามารถดึงศักยภาพของการ์ดเนี่ยออกมาได้เยอะแค่ไหนนะครับผม ส่วนใครมีวิธีแนะนำดีๆนะครับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมงั้นคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย